ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าโลกบรรพกาลซับซ้อนยิ่งบนวิถีล้วนเต็มไปด้วยอุปสรรคและเล่ห์เหลี่ยมคนลวงหนึ่ง หากอาจารย์ลุงเจ้ายังคงเที่ยวหลอกลวงคนต่อไปเช่นนี้สิ่งต่างๆย่อมไม่ง่ายจะจัดการ การทำให้สำนักบำเพ็ญเต๋าเจียดูแย่ลงยังเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่หากเจ้ากงหมิงรีบเข้าไปช่วย สิบจักรพรรดิสวรรค์ในช่วงสงครามมหาเทพแล้วเอาชนะกวงเฉิงจือฉือจิ้งจือและเต้าเหิงเทียน จุนจากนั้นก็จับตัวพวกเขาโยนเข้าไปในค่ายกลหลวงโซ่สิบสมบูรณ์ได้ ภาพเจ้าช่างโหดเหี้ยมนักทั้งสามสำนักบำเพ็ญเต๋าแต่เดิมล้วนเป็นครอบครัวเดียวกันข้าได้ แสดงความเมตตาต่อพวกเจ้าทั้งหมดแล้วแต่เจ้ายังต้องการจะสังหารข้า ข้าต้องใช้เวลาหลายแสนปีเพื่อให้ฟื้นจากอาการบาดเจ็บนี้จงตามข้าไปที่วังอวีสวีเพื่อหา อาจารย์ป้ารอง จากนั้นชยงเซียวก็ช่วยร้องให้อยู่ด้านข้าง แล้วมันจะไม่ยิ่งแย่เข้าไปอีกหรือหลี่ฉางโซ่เอามือก่ายหน้าผากแล้วคร่ำครวญเบา ฮ่าฮ่า โชคดีที่ตอนนี้เรื่องรายนามทะเบียนเทพเจ้ายังไม่ได้รับการตัดสินแน่ชัดออกมา ปรมาจารย์ จอมปราชญ์ก็ยังไม่ได้ลงนามและผนึกรายนามทะเบียนเทพเจ้าเอาไว้ดังนั้นเขาจึงไม่นับว่าได้ก่อกรรม แล้วเรื่องนี้เขาจะทำอะไรได้บ้าง โลกบรรพกาลนั้นกว้างใหญ่นักแต่เรื่องนี้หากปรมาจารย์จอมปราชญ์ไม่เคลื่อนไหวแล้วผู้ ใดจะจัดการเจ้ากงหมิงและเทพธิดาซานเซียวได้เล่า ทางด้านสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียนั้นก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆปรากฏขึ้นให้เห็นแล้วเป็น ไปได้หรือไม่ที่เขาต้องไปช่วยบรรดาผู้ยิ่งใหญ่แห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าฉาน นั่นย่อมเป็นเรื่องตลกแน่แล้วเขาจะต้องหลีกเลี่ยงเรื่องเหล่านั้นอย่างแน่นอนจะกล้าไป เกี่ยวข้องด้วยได้อย่างไร ทว่าท่านลุงเจ้าผู้นี้ ข้าไม่อาจเป็นศัตรูกับเขาหรือกล้ามีมิตรภาพแน่นแฟ้นกับเขามากเกินไปนับประสาอะไรกับ เทพธิดาซานเซียวผู้โหดเหี้ยมที่กล้าลงมือกับปรมาจารย์จอมปราชญ์แม้พวกเขาจะซื่อสัตย์ จงรัก ภักดีและให้คุณค่าต่อมิตรภาพแต่ก็ยังขาดคุณความดีอยู่บ้างหลี่ฉางโซ่ยิ้มขื่นและด้วยเสียงดัง ติ๊ง ในใจเขาก็แอบพากเสียงตัวเขาเอง ข้าขอถามท่านว่าข้าจะเริ่มภารกิจเพื่อช่วยเทพธิดาซานเซียวได้หรือไม่ภารกิจนี้จะมีสิ่งใด เป็นรางวัลจะเป็นจอกทองหุ้นหยวนกันไกรทองมังกรวารีและได้รับความโปรดปรานจากเทพธิดา ซานเซียวหากทำภารกิจล้มเหลวจะต้องโทษทัณฑ์ด้วยความตายไม่นะไม่ไม่ไม่หมื่นครั้ง ขอบคุณ เฮ้อ เขาไม่รู้ว่าพระราชโองการขององค์เง็กเซียนจะเสร็จสิ้นเมื่อใดเวลานี้ประสิทธิภาพการ ทำงานของศาลสวรรค์ช้าเกินไปเพราะขาดเทพเจ้าผู้ชอบธรรมเป็นจำนวนมาก ด้วยพระราชโองการนี้หลี่ฉางโซ่จึงจะได้รับการยอมรับจากเต๋าสวรรค์และกลายเป็นเทพแห่งท้องทะเลอย่างเป็นทางการ เทพแห่งท้องทะเลทักษิณควรเป็นเทพเจ้าที่ชอบธรรมและนั่นจะเป็นยันช่วยชีวิตดุจไพ่ตาย ใบแรกที่หลี่ฉางโซ่จะใช้เมื่อข้ามผ่านมหาทันสวรรค์ปราบดาเทพในอนาคต ในขณะนั้นเขาก็ได้ยินเสียงสวดมนต์แปลกๆมาตามสายลม กฎแห่งสวรรค์และปฐพีอยู่บนพื้นฐานแห่งคุณธรรม ในเวลานี้ที่งานการประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋าบรรดาผู้อาวุโสนักพรตเต๋า เซียนจินทั้งหลายกำลังนั่งอยู่กลางทะเลสาบเล็กๆและผลัดกันอธิบายถึงมหาเต๋าแห่งสามสำนัก บำเพ็ญเต๋าหลี่ฉางโซ่ไม่กล้าฟังหากเขาเกิดไปสัมผัสอะไรได้ขึ้นมาย่อมจะไม่ดีนัก ดูเหมือนว่าการประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋าจะยังดำเนินต่อไปอีกเป็นเวลานาน ส่วนปัญหาเรื่องกรงฟาราเดย์ถือว่าได้จบสิ้นลงแล้วเนื่องจากหลี่ฉางโซ่ได้ทำลายสองกรง สุดท้ายไป แต่หลี่ฉางโซ่ก็ไม่ได้หยุดงานของเขาหลังจากนั้น หลังจากที่เจ้ากงหมิงและฉยงเซียวออกจากวิหารเทพทะเลไปหลี่ฉางโซ่ก็ไปขอบคุณเจ้า สำนักจี้อูโยและบอกว่าผู้อาวุโสอวินจงจือมอบสมบัติมากมายในขวดให้เขาแต่จี้อูโยผู้อยู่ ในฐานะเจ้าสำนักย่อมไม่มีวันละโมบเอาสมบัติของผู้เป็นศิษย์น้อยไป แม้จี้อูโยจะอิจฉา แต่เขาก็ไม่ลืมกระแอมไอออกมาแล้วตักเตือนหลี่ฉางโซ่ว่าท้ายที่สุดแล้วสมบัติก็เป็นเพียง สิ่งของนอกกายเท่านั้นในขณะที่การฝึกบำเพ็ญถึงจะเป็นหลักฐานที่อยู่กับตนหลี่ฉางโซ่เห็นด้วยและกล่าวขอรับซ้ำและซ้ำเล่า ในบรรดาสมบัติวิญญาณที่ผู้อาวุโสอวินจงจือมอบให้เขามีสมบัติวิญญาณสายป้องกัน เช่น เสื้อคลุมอมตะรองเท้าอมตะและจี้หยกสร้อยคอและเครื่องประดับอื่นๆทั้งหมดนี้ล้วนอยู่ในแบบบุรุษทั้งหมด หนึ่งในบรรดาสมบัติเหล่านั้นคือผู้การพิพากษาจำลองระดับสมบัติวิญญาณที่ทรงพลัง และ ยังช่วยเพิ่มพลังเวทต่อสู้หลักในการเขียนยันซึ่งทำให้ยันของหลี่ฉางโซ่มีพลังต่อสู้มากขึ้นอีกด้วยหลี่ฉางโซ่ชอบผู้การพิพากษาจำลองนี้มากและว่าจะใช้มันเป็นอาวุธหลักของเขา ผลิตภัณฑ์จากอวินจงจื่อย่อมต้องมีคุณภาพล้ำเลิศ สมบัติที่เรียกได้ว่าเป็นสมบัติวิญญาณโฮเทียนเป็นเจดีย์ขนาดเล็กซึ่งใช้เก็บผู้คนและปราบ ปีศาจได้ยิ่งกว่านั้นมันยังสามารถใช้เป็นอิฐเพื่อทุบตีผู้คนได้หลี่ฉางโซ่คิดถึงมันอยู่ครู่หนึ่งยามนี้ยังฟุ่มเฟือยเกินไปที่จะให้ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ ใช้สมบัติวิญญาณ รอจนเขามีสมบัติวิญญาณมากขึ้นเสียก่อนแล้วค่อยให้สมบัติเหล่านี้กับบรรดากองทัพ ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ก็ยังไม่สายเกินไป พี่ชายข้าอ่านจบแล้ว สงหลิงลี่ที่กำลังนั่งสมาธิบนที่นอนกล่าวตอบอย่างเชื่อฟังแล้วยื่นม้วนไม้ไผ่ให้หลี่ฉางโซ่หลี่ฉางโซ่ยิ้มและให้สงหลิงลี่กินโอสถหนึ่งเม็ดเพื่อขจัดความหิวโหยของนางและกล่าวว่า จงอดทนสักหน่อยรอจนจบการประชุมแล้วข้าจะให้เจ้าได้กินอาหารดีๆมากมาย ไม่เป็นไรพี่ชายข้าไม่หิวสงหลิงลี่ใส่โอสถเข้าปากก่อนจะกล่าวเบาๆแล้วหาว แล้วไม่นานเสียงกรนก็ดังสนั่นขึ้นอีกครั้ง จิวอูที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ข้างๆถูกเสียงกรนปลุกให้ตื่นขึ้นทันทีจากนั้นก็เปิดช่องว่างระหว่าง เขาและหลี่ฉางโซ่ก่อนจะเริ่มส่งข้อความเสียงพูดคุยกันข้ามภูเขาจำลอง ฉางโซ่ข้าไม่เคยถามเจ้ามาก่อน เจ้าคิดจะหาคู่บำเพ็ญเต๋าบ้างหรือไม่ หลี่ฉางโซ่ตอบอย่างสงบว่าศิษย์ยังคงฝักใฝ่อยู่กับมหาเต๋าและไม่สนใจเรื่องคู่บำเพ็ญเต๋า หลังจากที่ท่านลุงใช้โอสถปรารถนาแล้วไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างท่านและอาจารย์ป้าจิ๋วซือ เป็นอย่างไรบ้างขอรับ เฮ้อเฮ้อเราเข้ากันได้ดีไม่เลวๆจิวอูหัวเราะการมีคู่บำเพ็ญเต๋านั้นมีอันใดผิดเล่าเว้นแต่จะทำให้เมื่อยเอวแล้ว เขากล่าวต่ออีกว่ายามที่มีปัญหาในการฝึกบำเพ็ญเจ้าก็ยังมีคนคอยให้กำลังใจอยู่เคียง ข้างยามรู้สึกเหงาเมื่ออยู่ในวิถีเซียนก็จะมีคนคอยดูแลเจ้า เช่นนั้นการมีคู่บำเพ็ญเต๋าอยู่ในวิถีเซียนนั้นไม่ดีหรอกหรือหลี่ฉางโซ่ยิ้มและกล่าวว่ารอให้ข้าบรรลุสู่ความสงบสุขบนวิถีเซียนและกำหนดมหาเต๋าได้ แล้วจึงจะคิดถึงเรื่องนี้ขอรับข้ายังมีหนทางข้างหน้าอีกยาวไกลนักในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ข้าจึงค่อย คิดว่าจะจับมือร่วมใช้ชีวิตกับผู้ใดขอรับ เมื่อถึงยามนั้นข้ากลัวว่าจะไม่มีผู้ใดรั้งอยู่ข้างกายเจ้าอีกแล้วน่าสิ จิวอูพยายามเกลี้ยกล่อมเขาอย่างไม่สบายใจนักผู้ฝึกบำเพ็ญทั้งหมดต่างก็ใฝ่หาเต๋าแห่ง การมีอายุยืนยาวแต่เต๋าแห่งการมีอายุยืนยาวจะได้รับมาอย่างง่ายดายอย่างไรได้ ในบรรดาผู้ฝึกบำเพ็ญนับหมื่นคนล้วนไม่มีผู้ใดทำได้แม้แต่คนเดียวหลี่ฉางโซ่หัวเราะเบาๆและกำลังจะหันมาเกลี้ยกล่อมอาจารย์ลุงจิ๋วอูให้ใช้เวลาฝึกฝนมากขึ้นแทนทว่าจู่ๆหัวใจก็เต้นแรงขึ้นทันที วันนี้มันเป็นวันอะไรกัน ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกโลกบรรพกาลซับซ้อนยิ่งบนวิถีล้วนเต็มไปด้วยอุปสรรคและเล่ห์เหลี่ยมคนลวง สอง ไม่นานหลังจากที่เจ้ากงหมิงและฉยงเซียวจากไปแม่ทัพตงมู่ก็กลับมาอีกครั้งหลี่ฉางโซ่จึง กล่าวกับจิ๋วอูว่าศิษย์จะฝึกฝนก่อนขอรับจากนั้นเขาก็แบ่งจิตไปที่ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ ชราในทันที ดูเหมือนว่าแม่ทัพตงมู่จะใช่วันนี้หรือไม่ เสนาบดีคนสำคัญแห่งศาลสวรรค์ผู้นี้มีดวงตาที่ดูหม่นหมองและฝีเท้าอ่อนแรงเมื่อเห็น ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ของหลี่ฉางโซ่แม่ทัพตงมู่ก็ไม่ได้ทักทายและไม่ได้หยิบแผนที่สมบัติ แต่กลับประสานมือคารวะพลางถอนหายใจแล้วเริ่มกล่าวถึงพระราชโองการขององค์เง็กเซียน เนื้อหาของพระราชโองการนั้นค่อนข้างง่ายเป็นการยกย่องเชิดชูตอบแทนรางวัลให้หลี่ฉาง โซ่และมอบภารกิจในการนำเผ่ามังกรเข้าสู่สวรรค์ให้กับเขา รางวัลที่แม่ทัพตงมู่มอบให้หลี่ฉางโซ่ในครั้งนี้มีมากมายตั้งแต่วัตถุล้ำค่าโอสถวิญญาณ สมุนไพรตะผลไม้อมตะแม้แต่ผ้าแพรต่วนและผ้าไหมล้ำค่าบางชนิดซึ่งเหมาะสำหรับใช้ตกแต่ง ที่อยู่อาศัยและเคหาสน์ถ้ำของเขาหลี่ฉางโซ่โค้งคำนับไปยังวังสวรรค์เก้าชั้นจากระยะไกลเพื่อขอบคุณองค์เง็กเซียนที่ พระราชทานรางวัลให้เขาจากนั้นจึงหยิบถุงเก็บสมบัติออกมาสองใบแล้วมอบให้แม่ทัพตงมู่ แม่ทัพตงมู่โบกมือแต่คราวนี้เขาไม่ได้เอ่ยวาจาเกรงใจมากพิธีใดๆสักคำเพียงถอนหายใจ ออกมาเท่านั้น แม่ทัพตงมู่เกิดอันใดขึ้นกับท่านหรือ ค่ะข้า ข้าพูดไม่ได้แม่ทัพตงมู่อ้าปากแต่พูดไม่ออกขณะเงยหน้าขึ้นและถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่าหลี่ฉางโซ่ขมวดคิ้วและกล่าวว่าท่านถูกพันธนาการด้วยปฏิญญาต้าเต่าใช่หรือไม่ เฮ้อแม่ทัพตงมู่ส่ายศีรษะและนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ด้านข้างพลางเงยหน้าขึ้นแล้วถอนหายใจ ชื่อเสียงเกียรติยศของข้าชื่อเสียงที่ข้าสร้างมาล้วนป่นปี้หมดแล้วหลี่ฉางโซ่มุมปากกระตุกพลางขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าท่านแม่ทัพตงมู่ไม่ต้องเอ่ยวาจา หาก ข้าพูดถูกท่านก็ไม่ต้องพูดหรือขยับใดๆท่านแม่ทัพตงมู่ได้พบกับยอดฝีมือสองคนตอนที่มาที่นี่ใช่ หรือไม่แล้วทันใดนั้นแม่ทัพตงมู่ก็ยืนนิ่งราวกับท่อนไม้ ชั่วขณะนั้นหลี่ฉางโซ่พลันยกมือขึ้นลูบคิ้วเมื่อมีภาพบางอย่างปรากฏขึ้นในใจของเขา แม่ทัพตงมู่ผู้เย่อหยิ่งกำลังกินหม้อไฟและร้องเพลงจู่ๆเขาก็ถูกกระแทกอย่างแรงจนหมดสติ ครั้นพอตื่นมาเสื้อผ้าก็เลอะเทอะไม่เรียบร้อย เออมันไม่น่าจะเป็นบทเช่นนี้หลี่ฉางโซ่ยืนขึ้นแล้วเดินไปมาพลางกล่าวว่าท่านมีเรื่อง บาดหมางกับผู้ที่โจมตีท่านหรือไม่ ไม่มีแม่ทัพตงมู่ยิ้มขื่นแล้วกล่าวว่าข้าไม่อาจกล่าวถึงเรื่องนี้ได้พวกเขาไม่ได้ทำร้ายข้า จริงๆทว่าโลกบรรพกาลกลายเป็นเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใดกันข้ายังไม่ทันได้แตะต้องตัวชายชราคน นั้นด้วยซ้ำแต่เขาก็ทรุดตัวล้มลงเขาล้มลงแล้ว ครืนครืน จู่ๆก็มีเสียงฟ้าร้องดังอยู่บนท้องฟ้าและตามท้องถนนของวิหารเทพทะเลก็เต็มไปด้วยเสียง ผู้คนที่ร้องตะโกนออกมาว่าหากฝนตกเราจะเก็บเสื้อผ้าและหากฝนตกเราจะขายผักถูกๆหนึ่ง แม่ทัพตงมู่รีบหุบปากฉับพลันแล้วเสียงฟ้าร้องที่ดังเหนือศีรษะของเขาก็หายไปในทันใดหลี่ฉางโซ่คร่ำครวญถึงคำพูดของเขาแล้วจึงถามว่าแม่ทัพตงมู่ท่านรู้จักสองคนนั้นหรือ ไม่ข้าจะรู้จักพวกเขาได้อย่างไรทั้งยังเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้ใช้รูปลักษณ์ที่แท้จริง แม่ทัพตงมู่ถอนหายใจยาวข้าพูดต่อไม่ได้แล้วขืนพูดต่อไปปฏิญญาต้าเต่าย่อมจะมาหา ข้าสหายเต่าเมื่อออกไปภายนอกต้องระวังโลกบรรพกาลซับซ้อนยิ่งบนวิถีทางล้วนเต็มไป อุปสรรคและเล่ห์เหลี่ยมคนลวงข้าจะกลับสวรรค์แล้วหลี่ฉางโซ่เงียบงัน โชคดีที่แม่ทัพตงมู่ไม่รู้จักผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองคนนั้นและก็โชคดีที่พวกเขาไม่ได้ทำร้ายแม่ทัพตง มู่ด้วยเช่นกัน ไม่เช่นนั้นแม่ทัพตงมู่จะไม่ไปคร่ำครวญกับองค์เง็กเซียนหรือจากนั้นองค์เง็กเซียนย่อมจะ ทรงพิโรธจนไปหาบรรพาจารย์เต๋าชราสองและคร่ำครวญกับเขาแล้วในตอนนั้นมหาทันสวรรค์ ปราบดาเทพจะไม่มาถึงเขาหรือ ส่วนเทพธิดาฉยงเซียวนั้นก็กลายเป็นตัวแสบสร้างปัญหาหนักกว่าเจ้ากงหมิงเสียอีกเช่นนี้ แล้วจะไม่เป็นการเพิ่มกรรมมากขึ้นหรือ เมื่อมหาทันสวรรค์ปรับดาเทพสิ้นสุดลงหากเทพธิดาฉยงเซียวไม่อาจฝ่าด่านและมีราย นามอยู่ในทะเบียนเทพได้แล้วผู้ใดจะทำได้เล่า ท่านแม่ทัพตงมู่แม่ทัพตงมู่ ทันใดนั้นตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์นักพรตเต๋าถือแส้หางม้าก็รีบไล่ตามออกมาจากห้อง โถงด้านหลังของวิหารเทพทะเลเขาดึงแม่ทัพตงมู่ที่กำลังจะโบยบินขึ้นไปบนฟากฟ้าและขอให้แม่ทัพตงมู่ยอมรับถุงเก็บสมบัติทั้งสองใบไว้ในขณะที่แม่ทัพตงมู่จากไปแผ่นหลังของเขาก็ดูระทมทด ท้อ ทันทีที่ลมพัดมาเบาๆแม่ทัพตงมู่ก็ได้สติจึงไม่กล้าบินชักช้าต่อไปและกลายเป็นลำแสงพุ่ง ตรงไปที่ประตูสวรรค์ทักษิณ จากนั้นตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์เซียนชราของหลี่ฉางโซ่ก็นั่งอยู่ในวิหารเทพทะเลและครุ่นคิดถึงเรื่องนี้อยู่พักหนึ่งเขาไม่อาจทำอะไรได้เช่นนั้นก็ทำได้เพียงไม่สนใจแล้วปล่อยให้พวก เขาเป็นไป ยามนี้เขาเพียงต้องรอให้งานการประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋าสิ้นสุดลงและร่าง จริงของเขาได้กลับไปที่สำนักตู้เซียนเขาอยากจุดธูปสามดอกต่อหน้ารูปภาพเหมือนของบรรพชน ไทชิงเพื่อกราบไหว้บูชาท่าน เมื่อมีบรรพชนไทชิงอยู่ที่นี่สำนักบำเพ็ญเต๋าย่อมจะไม่ถูกศิษย์น้อยที่ยังไม่ได้เป็นเซียนจินทำให้เสื่อมเสียได้อย่างแน่นอน จากนั้นเขาก็จะเตือนอาวอีให้อยู่ห่างจากเหล่าศิษย์หลักสำนักชั้นนอกทั้งสี่คนนี้มันก็เกิน ไป เมื่อกล่าวถึงอาวอีหลี่ฉางโซ่ก็อดคิดในใจไม่ได้ว่าพวกของเจ้ากงหมิงจะไปหลอกลวงคน อื่นๆและส่งผลกระทบต่อการเข้าสู่สวรรค์ของเผ่าพันธุ์มังกรอย่างไรหรือไม่ แน่นอนว่าย่อมมีผลกระทบบางอย่างหากเหล่าปรมาจารย์จากสำนักบำเพ็ญประจิมถูก โจมตีพวกเขาก็จะชะลอแผนการต่อต้านเผ่ามังกรของสำนักบำเพ็ญประจิมให้ล่าช้าไปไม่มากก็ น้อย หากเจ้ากงหมิงสามารถหลอกลวงผู้บำเพ็ญเต๋าเหวินได้นั่นคงจะเป็นเรื่องวิเศษสุดๆทว่าความเป็นไปได้ต่ำมากเกินไปหลี่ฉางโซ่ส่ายศีรษะและลบกลิ่นอายลมปราณทั้งหมดเพื่อไม่ให้เหลือร่องรอยว่าเขามาที่นี่ แล้วตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ก็ใช้หลีกลี้ปฐพีซ่อนกายและหายตัวไปจากห้องโถงด้านหลังโดย ไม่ลืมที่จะฝากโชคลาภเอาไว้ให้สานุศิษย์ที่ดูแลวิหารด้วย หลังจากจัดเตรียมการให้ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์เซียนเทียนแล้วหลี่ฉางโซก็ยังคงรอ ให้การประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋าจบลงต่อไป เขาไม่รู้ว่าการประชุมนี้จะต้องใช้เวลานานเท่าใดจึงจะจบลง เวลานี้ไม่รู้ว่าสัตว์วิญญาณและตัวอ่อนสัตว์วิญญาณสองสามตัวที่เลี้ยงไว้ในกรงสัตว์ วิญญาณของยอดเขาหยกน้อยต้องตายเพราะหลิงเอ๋อไปกี่ตัวแล้ว ครึ่งเดือนต่อมาในตำหนักเทพเฒ่าจันทราแห่งศาลสวรรค์ในขณะนั้นปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูซึ่งเผยรอยยิ้มบางและสบายใจพร้อมกับสวมชุดคลุมสีขาวแขนยาวค่อยๆลอยมาจากวังดุสิต เทพเฒ่าจันทรารีบเดินออกจากตำหนักหลักพร้อมพาเด็กชายสองคนออกไปพวกเขาล้วน โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยเพื่อต้อนรับปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูอย่างอบอุ่นด้วยความเคารพอย่างจริงใจ เมื่อเข้าไปในตำหนักเทพเฒ่าจันทราแล้วเทพเฒ่าจันทราจึงถามว่าปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่คราวนี้เราจะทำตามกฎเดิมสามหรือไม่ ไม่ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่โบกมือพลางแย้มยิ้มครั้งนี้ข้ามาเพื่อบอกเทพเฒ่าจันทราว่าไม่ต้องทำอีกแล้ว เทพเฒ่าจันทราตกตะลึงพร้อมกับแข้งขาอ่อนแรงจนแทบจะคุกเข่าลงไป จากนั้นเทพเฒ่าจันทราก็รีบกล่าวว่าเซียนผู้น้อยเช่นข้าทำอันใดผิดไปหรือไม่ ปรมาจารย์ เต่าผู้ยิ่งใหญ่หากพวกเขาไม่ให้กำเนิดบุตรนั่นก็อยู่นอกเหนือการควบคุมของข้าจริงๆเซียนผู้น้อยเช่นข้าทำได้เพียงแค่ช่วยให้พวกเขาครองคู่กันได้เท่านั้นพวกเขาพวกเขาโอ้ ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เลิกคิ้วและถามด้วยรอยยิ้มว่าเทพเฒ่าจันทราท่านรู้เรื่องนี้มา นานแล้วหรือ นี่เทพเฒ่าจันทราถอนหายใจเหล่าผู้บำเพ็ญแทบไม่คิดจะมีบุตรกันสักเท่าใดหลังจากที่เป็นคู่บำเพ็ญเต๋ากันแล้ว ข้าข้าโปรดอภัยให้เซียนผู้น้อยเช่นข้าด้วยเถิดขอรับ ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่โบกมือและกล่าวอย่างอบอุ่นว่าไม่เกี่ยวอันใดกับท่านเลยเทพเฒ่า จันทราแต่เป็นข้าที่คิดผิดพลาดก่อนหน้านี้เองวันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อขอบคุณและขออภัยต่อท่านพร้อมด้วยโอสถวิญญาณที่ข้ามีอยู่บ้างเทพเฒ่าจันทราหลายปีมานี้ข้าทำให้ท่านลำบากแล้ว เซียนผู้น้อยไม่กล้ารับไว้ได้ขอรับเพียงรู้สึกเป็นเกียรติยิ่งนักที่ได้รับใช้ท่านปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ ในขณะที่ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่กำลังจะเกลี้ยกล่อมเทพเฒ่าจันทราเขาก็ขมวดคิ้ว กระทันหันและทันใดนั้นเขาก็มีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับสำนักบำเพ็ญเต๋าหยิน เมื่อเห็นปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ขมวดคิ้วเทพเฒ่าจันทราก็มือสั่นเล็กน้อยพลางรับคว้า ขวดโอสถหยกเอาไว้พร้อมด้วยใบหน้าซีดเผือด ในขณะนั้นปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูก็ทำมุทราอย่างรู้และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ แย้มยิ้มแล้วประสานมือคารวะให้เทพเฒ่าจันทราก่อนจะหายตัวไปจากตำหนักแห่งนี้ อืมข้าน่าจะไปเรียกเสี่ยวฉางโซ่แต่ก็ไม่ควรจะปรากฏตัวเปิดเผยโดยตรงเช่นกัน หนึ่ง เป็นการเตือนว่ากำลังจะทำผิดปฏิญญาต้าเต๋า สอง หมายถึงบรรพชนไท่ชิง สาม หมายถึงการจับคู่บำเพ็ญเต๋า